เตรียมของเรียบร้อยแล้วครับเราจะเดินทางไปทำกิจกรรมส่งความสุขสร้างรอยยิ้มปันน้ำใจนะครับ ก็ เรียบร้อยครับ ซับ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 อย่าลืมกดซับ ไอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้วันนี้นะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับนี่นะครับเตรียมของเรียบร้อยแล้วครับเราจะเดินทางไปทำกิจกรรมนะครับกับเพื่อนๆน้องๆนะครับที่ไหนเดี๋ยวเราไปเจอไปถามผู้รู้ดีกว่าว่ากิจกรรมนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเขาคนนี้เป็นคนตั้งโผขึ้นมานะครับร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆให้หาสิ่งของนะครับไปบริจาคเดี๋ยวไปหาถามครูนี้เลยสวัสดีครับคุณบีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับครูคนสวยนะครับนี่คนนี้อันแนะนำตัวเนี่ยครับว่าเมื่อนี้เขาจะไปเห็นอย่างครับบอกภาษาลาวซะให้มันงามๆ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็ชื่อบีปารวีนะคะเป็นครูอาสา
ปาราวีครับผม เป็นครูอาสานำครับ
มื้อนี้เราจะไปเอ่อบริจาคสิ่งของให้กับชาวอำเภอแม่แตง
ครับผม เมียแตงครับ
แต่ว่าจะเป็นอยู่บนดอยแล้วก็เป็นพื้นที่ห่างไกลใช่ในเขาแล้วก็ไม่มีไฟฟ้า
บนดอย ในเขาเลยดีกว่า บนเขาดีกว่าอืม เดี๋ยว
ไม่มีสัญญาณอะไรพวกเนี้ยค่ะ
โอ้
เขาขาดโอกาสนิดหน่อย
โอกาสโอกาสนี้หน่อยเราก็จะบุกไปหาเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็น้องๆที่เขาอยู่ที่นั่นเขาก็คงตื่นเต้นที่เราจะไปหาเขา
ใช่ค่ะชาวบ้านก็รอกันอยู่
นะครับแล้วก็เต อ่ารอรอกันอยู่เนาะตอนนี้ก็ขอบคุณเพื่อนหลายๆคนนะที่ร่วม สิ่งของมาหลายครับแมนครับแล้วก็
แมนค่ะขอบคุณจากทางพี่บัวขาวแล้วก็จากทางเพื่อนๆของบีนะคะ
ครับ ครับแล้วเขาที่ส่งความสุขสร้างรอยยิ้มปันน้ำใจนะครับที่อยู่นู้นไม่รู้ว่าเส้นทางจะเป็นยังไงเราจะไป
ค่ะ
ส่งความสุขสร้างรอยยิ้มและปันน้ำใจให้กับน้องๆนะครับ นี่ครับก็พวกเรานะครับทุกๆคนนะครับ นะครับที่เราจะไปสร้างกิจกรรมนะครับคนนะครับที่เราจะไปนะครับทีมของเรานะครับทุกคนคือต้องตรวจ เอ ที เค อย่างทุกคนอย่างแน่นอนครับมีผลการตรวจออกมาแล้วทุกคนนะครับก็รอผมด้วย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปตรวจดูครับ นี่ครับก็เป็นป้ายมูลนิธิเรานะครับที่จะมาร่วมสร้างกิจกรรมกับเพื่อนๆนี่ครับ ทุกคนเตรียมนะครับมีบอลลูนนะครับนี่ทีมบอลลูนฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ทีมบอลลูนนะครับที่เราจะเอาไปสร้างกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับทุกคนนะครับ จะได้ขึ้นบอลลูนด้วย ทีมโตโยต้าเรานี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทีมโตโยต้าเราที่จะไปร่วมสร้างกิจกรรมด้วยกันนะครับนี่ นี่ครับก็ หาสิ่งของไปร่วม ทำกิจกรรมนี่ครับคนที่เขาจะไปบริจาคเดี๋ยวดูเขาเรียกว่าม้าเร็วครับเข้าถึงพื้นที่เร็วมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวทุกอย่างนี่ครับของอยู่นี่ก็คือ นะครับไปได้แล้ว
อันนี้ก็เป็นเพื่อนๆน้องๆค่ะ
นี่ครับก็เป็นแก๊งเขาเพื่อนๆน้องๆทีมงานครับเวลาจะไปไหนก็อันนี้ครับแก๊งเขา
ใช่ ปกติบีจะไปสอนเด็กๆ มันก็จะ ใส่ท้ายรถไปเลยค่ะ
อันนี้คือครูจริงๆนะครับครูสอนน้องๆจริงๆครับ
<laughs>
พวกเรา ส่งความสุขสร้างรอยยิ้มปันน้ำใจพร้อมเดินทางแล้วครับ ขับมาดินมันสไลด์ ตก แล้วดินมันชันด้วยฮะ มานี่มานี่
โห
เชือกรุนเลยกระชากทีเดียว เรียบร้อยครับ หลุดเลย นี่ครับก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้ พอขับมาโตโยต้าคันนี้สไลด์ดินสไลด์ออกข้าง ดินสไลด์ลงคลองเยอะนะครับแต่ว่าคลองมันชัน นะครับต้องใช้รถดึงมาแล้วก็เอาหินอัดมาเมื่อกี้ ทีเดียวนะก็ชากโป้งขึ้นเลย เยี่ยมเลยครับ ไปต่อครับไปต่อ ก็มาถึงที่เรียบร้อยแล้วครับว่า ก็เส้นทางผ่านผ่านมาก็ หนักพอสมควร แล้วก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราจะมา พบปะน้องๆนะครับ กับทีมงานมาร่วมบริจาคสิ่งของ เล็กๆน้อยๆเท่าที่เรารวบรวมได้กับเพื่อนๆที่บริจาคมานะครับ ไปเราจะไปเจอกันน้องๆกันเลย
วันนี้มีอะไรมาจากที่นี่บ้างครับพี่
โหนี่มีหลายอย่างเลยครับส่วนมากเราก็จะเน้นพวกยามากกว่าครับพวกยา นะครับมีกระเป๋ามีพวกอาหารแห้งนะครับแล้วก็พวกของเล่นพวกน้องๆให้ของเล่น เนี่ยก็จะมีพวกฟุตบอลมี กีตาร์โฟน นะครับแล้วเช่นพวกยาเนี่ยสำคัญครับเพราะว่าที่นี่ <laughs> อยู่ในป่าการที่จะเป็นอะไรเขาต้องเอายาไว้ก่อน นะครับ มีกระเป๋าด้วยอันนี้กระเป๋าเท่มากเลยนะ ในนี้ก็มี พวกเจลล้างมือนะอันนี้ ไม่ต้องบอก อันนี้ก็ไม่ต้องบอก อันนี้ก็เข้าป่าก็มีปวดหัวก็ทานได้ เออแก้ปวดลดไข้อันนี้ ขนมขบเคี้ยวไว้ไปถางหญ้าที่ป่านะอันนี้นี่ครับนี่ก็เป็นเป็นแบบพินตัน นี่เป็นแบดมินตันเป็นตะกร้ออุปกรณ์กีฬานะครับอันนี้มาจากนายอำเภอแม่แตงครับตบมือให้หน่อยนี่ครับเรา ให้ท่านได้มาร่วม นี่ครับนายอำเภอแม่แตงครับฝากมาอันนี้ครูบีครับตบมือให้หน่อยนี่
สวัสดีค่ะ
ทุกคน อันนี้ ผู้ริเริ่มพาบัวขาวแนะนำบัวขาวมาที่นี่ เพราะว่าเขาเคยมาแล้วใช่ไหม
บีเคยมาสุดที่ป่าข้าวหลามแต่บีพอรู้ว่าที่นี่มีหมู่บ้านต่อแล้วก็มันต้องการความช่วยเหลืออยู่
ครับ ครับ
บีก็เลย เสนอพี่บัวขาวไปว่าพี่บัวขาวเรามาช่วยที่นี่กันไหมอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้เอาของมาให้พวกแม่แม่พ่อพ่อนานาด้วย
ครับ ครับใช่นี่คนนี้เป็นคนตั้งเดิมครับตบมือให้ด้วยนะครับครูบีครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่มาจาก
บอลลูนครับ
อันนี้ที่บอลลูนครับเดี๋ยวจะมีบอลลูนนะครับอันนี้มาจากทีมงานโตโยต้านะครับที่นครพิงค์เชียงใหม่สวัสดีครับตบมือ ที่มาร่วมสิ่งของบริจาคให้กับเราด้วยเนี่ยครับแล้วก็มาคราวนี้เราจะมีทีมงานหมออาสาหรือแพทย์สนามนะครับมาด้วยตอนนี้กำลังวัดความดันอยู่ เราไปดูเลยครับว่าเขากำลังทำอะไรอ่า ครับ
อืม
สูงอายุไงสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
วัดความดันค่ะ แล้วก็ถามอาการเบื้องต้นค่ะเพราะว่า
ครับ เขารู้สึกจะไม่ค่อยสบาย
ใช่ใช่
นี่ครับก็เพิ่งกางเต็นท์เสร็จครับ คืนนี้จะนอนนี้นะครับหลังจากที่เราวันนี้นะครับเราทำกิจกรรมนะครับสองที่นะครับป่าไม้แดงนะครับนี่ครับป่า บ้านข้าวหลามนะครับที่หมู่ตำบลบ้านข้าวหลามที่เราจะมานะครับร่วมกิจกรรมพรุ่งนี้เช้าครับแต่ว่าวันนี้เราพอมานี้มันเย็นก่อนนะครับเลย จะมากางเต็นท์นอนที่นี่ก่อนคืนนี้นะครับแต่พรุ่งนี้จะมีกิจกรรมแจก อุปกรณ์ของให้กับเยาวชนที่นี่แล้วก็ตำบลบ้านข้าวหลามนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมานอนที่นี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ ไปแจกของกันต่อครับ มาที่นี่กี่ครั้ง
ที่ป่าข้าวหลามนี่ เอ่อปกติมันจะเป็นทางผ่านที่บีเข้าไปในหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ
ต้องมีเข้าไปอีกเหรอ
ใช่เข้าไปแต่ว่าที่ตรงนั้นคือบีต้องล่องแพเข้าไปนะคะตรงนั้นไม่มีรถเข้าไปได้เพราะไม่มีถนนเลยที่บีไปก็คือไปช่วยสอนเด็กๆแหละเพราะว่า
เห็น คือ อ๋อเอาเอาที่ที่
เด็กๆอ่ะที่นู่นอ่ะต้องเดินมาเรียนที่นี่ห้ากิโลเมตร
จากที่นู่นมาเรียนที่นี่
ใช่เดินมานะประมาณเกือบสองชั่วโมง
โอ้ ก็คือมันจะมีอีกที่หนึ่งไกลจากนี้ประมาณกิโล
นั้น ใช่ นั่งแพเข้าไปอีกประมาณสองชั่วโมงกว่าๆ
โอ้ที่เราเรารู้ที่นี่ได้ไงตอนนั้นนะ
เข้ามา รู้จักที่นี่เอ่อมี ชาวบ้านในโป่งแง่นเขา โพสต์ Facebook ขอครูอาสาไปมันมีช่วงหนึ่งที่โควิดเข้าแรกๆแล้ว
อ่า ช่วงสองปีที่แล้วป่ะ
เอ่อสักหนึ่งปีนะคะหนึ่งปีแล้วโรงเรียนปิดแล้วเด็กๆเด็กๆทุกที่ก็คือไม่ไม่ได้เรียนทุกที่อะค่ะ
หนึ่งปีกว่า ก็ไม่ได้ไปไหนเลย อ่าอ่า
แล้วที่นั่นก็คือเขาโพสต์ Facebook แล้วเพื่อนๆแชร์มาให้ชวนไป
ตอนนั้นเราอยู่ไหน
เขาชวนให้อยู่เชียงใหม่นี่แหละค่ะ
ใช่ไหม
แล้วก็ปีก็พอรู้วันนี้อีกหนึ่งวันบีก็เก็บกระเป๋าแล้วก็เข้าไปหมู่บ้านนั้นเลย
มาเลย ไอ้ปูแง่นนะนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าอย่างเรามาอย่างเงี้ยอย่างบีคนเดียวใช่ไหมคะบีเป็นครูอาสาถ้าบีมาสอนที่เนี่ยบีจะสอนเด็กไม่ได้เพราะว่าเด็กจำนวนเยอะเกินไป
อ่า
นี่
มีไฟมีอะไรไหม
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
ไม่มีด้วยเขาใช้อะไรเทียน
โซลาร์เซลล์เหมือนกัน
โซลาร์เซลล์อย่างเดียว
แถวนี้ใช้โซลาร์เซลล์กันหมดแล้วพี่บัวพี่บัวเป็นไงบ้างที่มาอย่างงี้
โอ้แต่เส้นทางนี่เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะ ไม่คิดว่ามันจะมาขนาดนี้ไงมันลำบากก็จริงอยู่แต่มันแบบมันก็ดีไงเราก็จะได้แบบเออเตรียมเตรียมร่างกายมาให้ดีไงแล้วก็เราจะมีอะไรอีกอย่างนี้อีกไหมที่ไหนไหมถ้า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 ที่ที่เราไปมาครู
เอ่อ ถ้าสำหรับบีบีมี
มีเลยนะ
กิจกรรมอาสาทุกเดือนค่ะเดือนหน้าที่บีจะไปอยู่ที่แม่เงา
ไม่เงา
อันนั้นเป็นคุณครูที่อยู่บนนั้นเขาทักมาบอกเลยว่าที่นั่นไม่มีอะไรเลยโซลาร์เซลล์ก็ไม่มีเด็กแทบจะแบบ
บนนั้นเลย อย่าให้ไป
ไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
เราต้องไปครูเราชอบอย่างนี้ไม่มีอะไรเลยเราต้องไปให้มีไง
ใช่ค่ะก็มันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
ใช่ไหมพอมาอย่างนี้เราจะไปช่วยเบื้องต้นแบบนี้ไปเรื่อยๆ
จะมีคนทักมาบอกด้วย
อย่างน้อยให้เขาไปเห็นหน้าบัวขาวแบบหล่อๆอย่างเงี้ยเขาก็ดีใจแล้วป่ะ
<laughs>
หน้าตัวเป็นๆให้เขามีพลังที่จะทำงานต่อสู้
ใช่อย่างเช่นตอนเย็นไงที่เด็กๆเขามาหาพี่บัวเต็มเลย
อืม ใช่ไหม แต่วันนี้ ไม่มีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์เพราะเราไม่รู้นะครับก็ก่อนอื่น ผมขอลองเพลงเพลงหนึ่งให้กับครูบีครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
<laughs> ขอบคุณค่ะ
วันนี้เป็นวันเกิดครูบีครับ ผมเพิ่งได้รู้มาด้วยนะครับว่า
ขอบคุณครับ
อ่าวันเป็นเกิดครูบีด้วยนะครับ ที่มาวันนี้ผมเพิ่งได้ ดูมากิ๊กกิ๊กกิ๊กเมื่อกี้นะครับ ยังไงก็ให้ครูบีมีความสุข แล้วก็มีความตั้งใจบุญกุศลที่ได้ทำก็ให้มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับที่เรามีจิตอาสาที่จะทำกับสังคม นะครับชุมชนต่อๆไปนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ครูบีเจริญเจริญครับ Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เย้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เจ็บและช้ำต้องจำทนเมื่อความจนมันบังคับจิตใจ จากเชียงไฮ้ไม่ขายตัวอยู่สมัยโกลก พี่ตั้งตารอให้เธอกลับคืนบ้านมา ถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร ที่ความเชื่อค่านิยม ของคนเก่าล้าสมัย
สวัสดี ตอนเช้าๆครับ โอ้ยหมอกลงแล้วตอนนี้มันยังหนาวอยู่ครับ เช้าๆนะครับวันนี้เราก็ จะมีบอลลูนเพิ่มขึ้น เราจะไปดูบอลลูนครับแล้วก็ตอนนี้เช้ามันก็จะมีหมอกในหุบเขา เครื่องพร้อมครับ นะครับรอเวลาอีกนิดหนึ่งฟ้ามันสว่างกว่าสว่างกว่านี้หน่อย นะครับหมอกจางๆนิดนึงนะครับสายๆ เดี๋ยวจะมีน้องๆนะครับ เยาวชนนะครับในพื้นที่ จะมาพากันมาดูบอลลูนขึ้นบอลลูนกันนะครับที่นี่ มาเจอกันครับ
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับพี่บัวขาวข้างบน
เป็นไงหนูบรรยากาศข้างบนสดชื่นไหม สดชื่นดี <laughs> ก็นี้ครับก็ได้พาน้องได้ขึ้นตัวนี้หมอกยังเต็มอยู่ตลอดเวลาครับตัวนี้ ครับก็นี้ครับก็เป็นกิจกรรมนะครับเล็กๆส่วนหนึ่งนะครับที่ได้มามอบความสุขให้กับ น้องๆนะครับที่อำเภอตำบลบางข้าวหลามนะครับนี่ครับก็เดี๋ยวเราไปไปดูครับพวกเด็กๆที่เขามาขึ้นบอลลูนครับเขาจะมีความรู้สึกยังไงเพราะเขาไม่เคยเห็นนะครับพอได้ขึ้นแล้วก็รู้สึกข้างบนเมื่อกี้ สั่นดิดๆ โอเคครับหลังจากเราขึ้นบอลลูนแล้วครับตอนนี้ เราก็จะไปแจกของชาวบ้านครับ ว่าเราสร้างกิจกรรมตอนเช้าเสร็จตอนนี้ชาวบ้านมารอกันเต็มเลยครับไปดูดิ เฮ้ยเลย คำนี้ครับไม้กวาดนะครับ สุดท้ายแล้วครับกิจกรรมวันนี้นะครับเราจะไปร่วมนะครับกันแนวทางไฟนะครับเพื่อที่จะให้เดี๋ยวมันจะถึงฤดูฤดูไฟป่านะครับคือแบ่งเขตไม่ให้ใบไม้มันอะชิดกันกวาดให้มันเป็นดินแล้วมาให้มันลามเข้าหากันได้กันไว้ ไปไปดูกัน ครับก็วันนี้นะครับสิ้นเสร็จภารกิจนะครับ หลังจากที่เราทริปสุดท้ายก็คือเราไปช่วยกัน แนวทำแนวกันไฟป่านะครับชาวบ้านก็จะทำแต่ละปีทุกปีอยู่แล้วนะครับ แต่ปีนี้เรามา ก็เป็นช่วงจังหวะพอดีเราก็มาช่วยกันนะครับ แนวกันป่าคือกวาดใบไม้แห้งนะครับ ให้มันมีระยะห่างไว้นะครับเป็นเป็นร่องโดยที่ถ้าเกิดมีไฟหรือมีอะไรเข้ามาเนี่ย มันก็จะอาจจะช่วยได้พอสมควรนะครับว่ามันจะไม่มี เชื้อเพลิงติดต่อกันเข้ามาข้างในอาคารโรงเรียนได้นะครับ ก็นะครับทริปนี้ก็ใช้เวลาไปสองวันกับอีกหนึ่งคืนนะครับ กับเกี่ยวกับกับกิจกรรมนะครับ บริจาคสิ่งของที่เราตั้งต้นขึ้นเอาไว้กับมูลนิธิบัญชาเมฆนะครับ กับครูบีครูบีนะครับ ที่เรามาช่วยตั้งต้นกับที่เพื่อนๆบริจาคมานะเช่นโซลาร์เซลล์ยานะครับ อุปกรณ์นะครับทางแพทย์นิดหน่อยนะครับ มาช่วยกัน บริจาคน้องๆดีใจมากนะครับ ก็ใช้เวลาไปพอสมควรครับกับกิจกรรมนี้นะครับ เราก็คงมีกิจกรรมต่อๆไปนะครับ เราจะมา ไปที่ที่คือได้ประโยชน์กับ เพื่อนๆนะครับ ที่อยู่ที่นั่นอย่างอย่างแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ทุกคนที่ได้ติดตามนะครับ ภารกิจที่เราตั้งขึ้นมาในครั้งนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ ที่ช่วยบริจาคมาก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ด้วยใจจริงๆนะครับ ก็กิจกรรมข้างหน้าก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันนะครับ อย่างเหมือนเดิมเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ที่ติดตามทางช่องต่างๆนะครับ ช่อง YouTube บัวขาวนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กด แชร์ต่างๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ เราจะมีคลิปดีๆ แบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับ คลิปอะไรยังไงนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูกันอีกทีนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ เราจะไปอย่างแน่นอนครับสำหรับทีมนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามครับ วันนี้ก็ เสร็จภารกิจเราจะซาโยนาระทุกคนแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณครับ โย่